สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Mystery World กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเราจะมาพูดกันถึงเรื่องราวของสิ่งลี้ลับกันบ้างดีกว่านะครับ ก็เรียกได้ว่าเราเนี่ยก็พูดเรื่องความรู้ทั่วไปกันมาเยอะแล้วนะครับผมก็วันนี้อยากจะมาพูดถึงเรื่องลี้ลับเหนือธรรมชาติที่เพิ่งเกิดขึ้นแล้วก็กลายเป็นเรื่องไวรัลเรื่องที่โด่งดังมากๆเลยนะครับในสิงคโปร์นั่นเอง เรื่องราวนี้นะครับผมก็เรียกได้ว่าก็เป็นเรื่องราวผีๆหน่อยแหละ อันนี้ก็บอกไว้ก่อนนะหากใครกลัวอะไรแบบนี้ก็แนะนำว่าปิดคลิปนี้ไปได้เลยนะครับ แล้วก็จะเป็นเรื่องที่ใกล้เคียงกับความเชื่อของคนไทยมากด้วยเหมือนกันนะครับผมมาเรามาเริ่มฟังกันเลยดีกว่านะครับ เรื่องราวนี้นั้นเป็นเรื่องราวของเด็กอายุเพียง 15 ปีเท่านั้นเองนะครับผมเด็กคนนี้เนี่ยมาจากเมืองมาซิลิงครับ และเขาก็ได้บอกว่าเขาเนี่ยได้เจอเหตุการณ์แปลกๆ เหตุการณ์น่ากลัวอะไรต่างๆเนี่ยมากมายเลยนะครับผมหลังจากที่วันหนึ่งตัวของเขาได้บังเอิญไปเหยียบเครื่องเซ่นนะครับผมที่ตั้งอยู่ในวันเทศกาลศาสตร์จีน เมื่อวันที่ 8 สิงหาที่ผ่านมานี้เองนะครับก็เรียกได้ว่าเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นแบบปัจจุบันทันด่วนเลย คือจุดเริ่มต้นเนี่ยนะครับผมมันเริ่มแบบนี้นะครับในที่สิงคโปร์เนี่ยเขาก็จะมีการเหมือนจุดเทียนเอาไว้อะไรแบบนี้นะครับผมแล้วก็จุดเทียนเป็นวงกลมเป็นแบบเอาเทียนมาตั้งกันเป็นรูปวงกลมเนี่ยตัวของเขาเองนะครับผมก็เผลอเดินเข้าไปเหยียบเครื่องเซ่นไหว้ที่มันอยู่ในนั้นนั่นแหละครับก็เหยียบกระจัดกระจายเลย และเขาก็เห็นว่ามันมีเหมือนผงแดงๆอยู่ในกองของเซ่นไหว้นี่แหละ แต่ทันใดนั้นเองนะครับผมเขาได้บอกว่าเขารู้สึกทันทีเลย ว่ามันเหมือนมีคนเนี่ยมาเกาะหลังเขาอยู่ครับแล้วเกาะไม่พอเนี่ยมันเหมือนเอาเล็บจิกมาที่ผิวหนังของเขาด้วย แต่ด้วยความที่ว่าก็ยังเป็นเด็กอยู่แล้วในยุคนี้เองเนี่ยเรื่องผีเรื่องสางอะไรมันก็ห่างหายกันไปเยอะมากแล้วถูกไหมล่ะครับ ก็เรียกได้ว่าตัวของเขาเนี่ยนะครับผมก็เลยพยายามลืมๆพยายามจะไม่สนใจความรู้สึกนั้นไป แล้วก็ตัดสินใจที่จะไปหาตัวของเพื่อนเอง แต่ในระหว่างที่กำลังอยู่กับเพื่อนนี้นะครับผมหันไปหันมาเนี่ยนะครับ ก็เห็นผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ยผมยาวมากๆเลย แล้วก็ใส่ชุดสีขาวขี่จักรยานผ่านตัวของเขากับเพื่อนไป พร้อมกับฮัมเพลงแบบ เป็นจังหวะเพลงขึ้นมาเนี่ยแต่เป็นเพลงแปลกๆที่เขานึกไม่ออกว่าคือเพลงอะไร แล้วจากนั้นเนี่ยนะครับผมผู้หญิงเนี่ยก็ได้หันมายิ้มให้กับตัวของเขาแล้วก็เพื่อน ถ้าฟังดูแบบนี้แล้วว่ามันก็อาจจะแปลว่าคนประเทศสิงคโปร์เนี่ยเขา friendly เหรอเหมือนขี่จักรยานก็ยิ้มให้กันอะไรแบบนี้จริงๆในไทยก็มีนะครับผมอะไรแบบนี้เนี่ยถูกไหมแต่นะครับผมจุดที่เขาสังเกตก็คือในตอนที่ผู้หญิงคนนั้นเนี่ยหันมายิ้มให้เขาอะดวงตาของผู้หญิงคนนั้นน่ะมันดำสนิทเลยครับแล้วหน้าของเธอผิวของเธอเนี่ยมันซีดมากๆเลยครับทำให้เขาเนี่ยเริ่มรู้สึกแล้วเลยครับผมว่ามันมีอะไรแปลกๆจากนั้นไม่นานเนี่ยนะครับผมตัวของเขาก็ได้ยินเสียงกระดิ่งเนี่ยดังขึ้นพร้อมๆกับมีเสียงบางอย่างข้างหลังและเขาหันไปเนี่ยนะครับผมหันไปตามเสียงที่มันดังขึ้นมาเนี่ยเขากลับพบ ร่างร่างหนึ่งแต่ร่างร่างนั้นเนี่ยเป็นร่างสีดำๆแบบเหมือนผีในไทยเลยอ่ะแบบเจอเป็นเงาดำๆอะไรแบบนั้นเลยจากนั้นเนี่ยเขาก็ได้อธิบายต่ออีกว่าพอเห็นแบบนั้นเนี่ยนะครับผมก็เลยจัดการนะครับรีบเข้าไปในร้านแมคโดนัลด์เลยครับแล้วก็สั่งอาหารกินทำอะไรแบบเสร็จเนี่ยเพื่อให้ลืมสิ่งที่มันเจอมาไงคือแบบถ้าเราเจอแบบนั้นเราก็คงอยากจะรีบหนีออกมาที่สุดถูกไหมอันนี้ก็เรียกได้ว่ามาร้านแม็กอ่ะมันก็เป็นที่ที่มีคนเยอะมันเป็นที่ที่แบบพลุกพล่านน่ะผีก็คงจะไม่ตามมาขนาดนั้นหรอกแล้วพอสั่งอาหารในแม็กเสร็จนะครับผมมันก็จะได้ใบเสร็จมาถูกไหมเพื่อที่จะรอเรียกรับออเดอร์นะครับผมตามแบบลำดับของเขาอะตัวของเพื่อนเองเนี่ยก็เอาใบเสร็จมาวางปุ๊บจากนั้นหยิบกระเป๋าตังค์หยิบโทรศัพท์มาทับเอาไว้นะครับผมเพื่อที่ว่ากระดาษใบเสร็จเนี่ยมันจะไม่ได้ปลิวไปไหนเลยครับแต่ทันใดนั้นเองนะครับผมพอหยิบใบเสร็จมาดูเนี่ยแบบตอนถึงเรียกแล้วอะมันกลายเป็นว่าใบเสร็จนั้นน่ะมันมีรอยมือของคนอยู่ซึ่งมันไม่มีทางเป็นรอยมือของเขากับเพื่อนได้นี่ก็แบบว่าโอ้โหถ้าเราเจอผีแบบตามหลอกทั้งวันแบบนี้ก็ไม่ไหวอะถูกไหมมันจะมาอะไรทั้งวันทั้งคืนก็แบบคุยกันเลยดีกว่าไหมอย่างนี้ซึ่งแน่นอนนะครับหลายๆคนอาจจะบอกว่าไอ้อันนี้มันเกินจริงหรือเปล่ามีรูปมาด้วยนะครับผมอันนี้ก็ลองดูรูปได้เลยคือมันเป็นรอยนิ้วมือแบบชัดมากๆเลยนะครับมันก็เลยดังมากๆในตอนนี้ตัวของไอเด็กกับเพื่อนเนี่ยนะครับผมก็พยายามจะดูว่าแบบเฮ้ยรอยนิ้วมือเนี้ยมันเกิดขึ้นโดยบังเอิญหรือเปล่าแบบจับแรงอะไรแบบเนี้ยแบบเผลอจับแล้วกดไปแต่พอเขาจับแล้วกดดูลองแล้วอะไรแบบเนี้ยมันก็ไม่มีทางที่จะเป็นรอยนิ้วมือแบบนี้ได้เลยนะครับผมสุดท้ายเนี่ยก็เลยตัดสินใจที่จะเดินทางกลับบ้านนะครับและในตอนเดินทางกลับบ้านนี่เองเนี่ยก็เดินกลับอยู่นะครับตัวของเขาเองเนี่ยก็ อยากจะมาถ่ายรูปเล่นๆอะไรแบบเนี้ยก็ได้หยิบนะครับผมมือถือขึ้นมาถ่ายนะครับแบบโหมดกลางคืนเนี่ยปรากฏว่าพอถ่ายตรงเนินเขาไปแล้วอ่ะกลับเห็นเหมือนมีชุดขาวๆแล้วก็มีคนอยู่ติดกับต้นไม้เลยนะครับซึ่งตัวของเขาคนนั้นเนี่ยบอกว่ามันคือผู้หญิงคนเดียวกันที่ขี่จักรยานผ่านเขาเนี่ยแล้วก็ยิ้มให้เขาก็เรียกได้ว่านี่คือเรื่องราวทั้งหมดนะครับผมซึ่งก็กำลังดังมากๆเลยนะครับอยู่ใน Instagram ที่มีชื่อว่า SG Follow SALL นะครับซึ่งมีคนตามนะกว่า 100,000 คนเลยนะครับผมก็มาเล่าเป็นเรื่องราวน่าขนลุกของสิงคโปร์แล้วกันก็เรียกได้ว่ามันคล้ายคลึงกับไทยมากเลยนะในไทยเองเนี่ยก็มีเคสลักษณะนี้เกิดขึ้นค่อนข้างจะบ่อยนะครับผมแบบว่าเผลอไปเตะเครื่องเซ่นเตะเครื่องไหว้คนเนี่ยแล้วก็ถูกผีตามมาหลอกอะไรแบบนี้นะครับก็มีตั้งแต่เบาๆไปถึงแรงเลยเนาะในไทยเนี่ยแต่แบบว่าเราไม่ค่อยได้ยินเรื่องพวกนี้ในกรณีของต่างประเทศสักเท่าไหร่นะครับท่านผู้ชมคิดว่าเป็นยังไงกันบ้างก็ลองคอมเมนต์บอกมากันได้เลยนะครับยังไงในวันนี้หมดเวลาลงแล้วกระผมขอลาไปก่อนถ้าผิดพลาดประการใดไปก็ขออภัยเอาไว้ณที่นี้ด้วยยังไงในวันนี้หมดเวลาลงแล้วนะครับผมบ๊ายบายครับสวัสดีครับขอให้ท่านผู้ชมทุกคนมีความสุขกับการดูรายการ Mystery World ครับ